รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมชวนท่านผู้ชมกินเหล้าครับนะฮะเพราะว่ายิ่งกินยิ่งรวยครับท่านผู้ชมครับนี่คือคำของฤาษีท่านหนึ่งบอกนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมมาคุยกันเรื่องเหล้าเรื่องในวัดเนี่ยเดี๋ยวผมก็บาปกันอีกอะไรแต่เราต้องคุยเพราะนี่คือประเด็นข่าวที่เราจะคุยกับหลวงพ่อในวันนี้ครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับกราบนมัสการครับ
เจริญพรเนี่ย ดี
หลวงพ่อ ตอนนี้ได้ตามข่าวนอกจากข่าวฤาษีและข่าวอื่นๆหลวงพ่อได้ตามหรือเปล่าฮะโดยเฉพาะข่าวการเมือง
แม้เมื่อ2 วันเปิดดูรายการบ้านเมือง ข่าวบ้านการเมืองเนี่ย มีอาจารย์โคทม กับพิธีกรอีกท่านหนึ่งเป็นนักการเมืองอยู่พรรค เก่าๆปรากฏว่า
ครับหลวงพ่อ
เขาตั้งประเด็นคำถามว่าการที่เขา ประชุม จะเอาเลือก100 500จะเอาแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นกันเนี่ย
ครับ
อาจารย์โคตมบอกเอ๊ะน่ากลัวมันจะคล้ายๆกับมวยล้มต้มคนกิน
อืม
ถ้าประเทศไทยนะมีนักการเมือง เสียเวลาเสียสมอง ไปคิดแต่เรื่องเกมเอาชนะกันได้เปรียบกัน
อืม
ในทางเลือกตั้ง แต่ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาให้ประชาชนปากท้องมีกินมีอิ่ม อาตมาเสียดายเหลือเกินเวลาที่ไปนั่งถกกันอยู่แต่เรื่อง จะเลือกแบบไหนจะเลือกยังไง แล้วใครได้เปรียบใครไม่ได้เปรียบ ถ้าใครเสียเปรียบ ก็จะยื้อ ยื้อ ยื้อไม่ให้ไอ้ฝ่ายได้เปรียบ ชนะ
ครับหลวงพ่อ
ให้ผ่านไม่ผ่าน ดึงเกมยื้อไปยื้อมาการเวลาสมองเนี่ย ถ้าถูกเอามาใช้ในด้านแก้ปัญหาปากท้อง กับแก้ปัญหาเช็คเกมชนะเลือกตั้ง บ้านเมืองจะต่างกันลิบเลย
อืม
แก้ปัญหาเฉพาะให้ตัวเองได้มีอำนาจเลือกตั้ง เป็นฝ่ายชนะ แต่บ้านเมืองไม่ชนะ
อืม
ผู้แพ้คือประชาชน ผู้ชนะคือนักการเมือง และประชาชนไปไหนๆก็บอกเพื่อประชาชนโดยประชาชน แล้วเนี่ย ที่กำลังทำกันอยู่เนี่ย ทำเพื่อประชาชนจริงหรือเปล่า
อืม
อาจารย์โคตมแกพูดตรงๆเลยนะ
ครับครับโอ้โห
โอ้
เด็ดขาดมาก
พูดก็เรียกว่าเด็ดขาดมากเลยอ่ะ
ครับครับอ่าฮะ
อันมาว่านักการเมืองฟังแล้วนะ
ครับ
ไม่สะท้านบ้าง ไม่สะเทือนบ้าง ก็ต้องเรียกว่า กาช้าง ยังหนา
ครับหลวงพ่อ
เอาผ่านดีกว่า
เอาผ่าน
เดี๋ยวกระสุนจะตกเหมือนป่าเทพ
<laughs> เอาเนี่ยแหละครับเราวันนี้เราคุยความจริงอะไรก็ไม่ได้เยอะแล้วครับหลวงพ่ออย่างน้อยเนี่ยเราก็มีเกริ่นบทเป็นบทนำกับสังคมไว้ก็พอแล้วครับหลวงพ่อครับแต่เอาในเรื่องส่วนของนี่ดีกว่าครับหลวงพ่อครับตอนนี้เนี่ยปู่ฤาษีเขาชวนเรากินเหล้าครับหลวงพ่อเพราะว่ากินเหล้าวันนี้เรายิ่งรวยแม่
ตอนหลังกลับลำแล้วนะ
กลับเราแล้วหลวงพ่อ
เริ่มกลับลำแล้ว
ครับหลวงพ่อ
เริ่มเอาหลักธรรมมาแล้ว
ไอ้ดี
เริ่มเป็นหลักธรรมอุอากาสะขยันหารักษาทรัพย์ดีมีเพื่อนดี
โอ้โห
มีการใช้จ่ายสมดุลกับรายได้
ครับหลวงพ่อ
เปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนแล้วเหรอครับหลวงพ่ออืมครับ
เปลี่ยนแนวแล้ว ทีแรกก็ไปสุดโต่ง แต่เขาก็
<laughs>
ค่อนข้างจะกลับมา
ครับหลวงพ่อ
วันนั้นเผอิญรู้สึกจะออกรายการสัมภาษณ์กับอาตมาปะทะกับฤาษีด้วย
เอาจริงเหรอหลวงพ่อ
ใช่
อ๋อ
แต่รู้สึกค่อนข้างจะ อ่อนลงมาแล้ว
อ๋อ
รู้สึก ผิดผิดนิดนิดเหมือนกันแหละ
ครับ ไม่โดนน้ำร้อนนะครับหลวงพ่อ
ใช่ แม่ ถ้าชวนกินเหล้าแล้วรวยแล้วก็โยมเอ้ย ที่เมื่อก่อนมันชนแก้วเหล้ากันแล้วมันร้องยังไงรู้ไหม
<laughs> ฮะครับเอาชนอย่างเงี้ย
โอ้จงเจริญจงเจริญ
จงเจริญ
อาตมาเคยเทศสมัยนั้นนะ
<laughs> ครับหลวงพ่อ
ขออภัยตอนนั้น ไฟแรงพระเด็กพระหนุ่ม มันไม่ค่อยรัดกุมรอบคอบ ก็เลยยกแก้วเหล้ามันควรจะร้องว่า คนกินจงชิบหายคนขายจงเจริญ เพราะว่าคนขายคนผลิตเหล้า
อืม
รวย ไอ้คนกินเนี่ย แล้วคนกินเนี่ยพวกไหนรู้ไหม
ครับหลวงพ่อ
เกษตรกรกรรมกร
อืม
แหมเขาเลยเรียกพวกเกษตรกรว่าอะไร พวก กระดูกสันหลังของชาติ
อืมครับหลวงพ่อ
ชาวไร่ชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ
อ่าฮะ
แล้วใครมันเอาเนื้อไปหมดเหลือแต่กระดูกสันหลังเนี่ย
<laughs>
ไม่ใช่ยี่ปัวเหล้าขายเหล้าเหรอ เพราะฉะนั้น เปลี่ยนนะฤาษีนะมาก็บอก ขอให้มาดื่มน้ำมะพร้าวอ่อน ดื่มน้ำอ้อย ดื่มน้ำผลไม้ปั่น
ครับหลวงพ่อ
เกษตรกรก็จะได้
อืม
มีเนื้อหุ้มกระดูกสันหลังบ้าง
ครับหลวงพ่อ
ไม่อย่างนั้นก็เหลือแต่กระดูกสันหลังอ่ะ
อืม
โอ้ปรากฏว่า
ครับ
ก็ดี
ครับ
ชักจะเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะ
อืมครับหลวงพ่อ
ถ้าเมืองไทยนะ เวลาจัดงานจัดฉลองอะไรก็ตาม มีน้ำมะพร้าวอ่อนไปชนแก้วเหล้ากันขอให้เกษตรกรไทยจงเจริญ
อืม
โอ้ยเชื่อว่าประเทศไทยนะ
อืม
จะมีคนรักอาชีพเกษตร ไม่ทิ้งงานเกษตร แหม เมื่อเช้านี้นั่งดูข่าว
ครับหลวงพ่อ
เทคนิคอยากจะเรียนเทคนิค
อืม
ยกพวกตีกันบะไลวายวอด ถูกแทงไปนอนประงาบประงาบ หายใจละลวยละลวย
อืม
ไอ้ไฟขาวไล่ต้อนไอ้ไฟดำไปก่อน
อืม
ไอ้ไฟดำไปพาพวกออกมา ทั้งมีดทั้งดาบ ไอ้ฝ่ายขาวลู่ถอย แม่มันทำสงครามกันที่แถวราชวัฒน์นะ
ที่เราจะวัดนะหลวงพ่อครับอืม
ราชวัฒน์ มันเปลี่ยนตรงนั้นสนามสถานการศึกษาเป็นสนามรบไปแล้วเลย นักเรียนนักเลง ถ้าเป็นนักเลงจริงนะ มาช่วยคุ้มวัดหน่อยตัวนี้ของวัดหายเยอะเป็นไรเลย ของวัดหายจริงๆแล้วก็ คนที่ปลูกเกษตร อินทผลัม
ครับหลวงพ่อ
ร้องโอดโอย ถูกขโมย
โอ้
เอาคนไปเฝ้าแล้วมันก็ มันสะกดดูคนเฝ้า
ครับหลวงพ่อ
พอไอ้คนเฝ้าเข้าส้วมเอามาเสีย
อ่า
<laughs> คนเฝ้าไปทำอะไร
<laughs>
มันมีคนเฝ้าดูไอ้คนเฝ้า
ครับหลวงพ่อ
และไอ้คนขโมย
อืม
ให้สัญญาณกัน โอ้มันจัดแท็กทีม ยอดเยี่ยม ไอ้พวกนี้ถ้าไปจัดทีมฟุตบอลมันจะได้ชนะเลิศป่ะ
ก็เขาอ้างอย่างนี้ครับหลวงพ่อกลับมาเรื่องสู่ประเด็นของหลวงปู่ฤาษีเขาอ้างอย่างนี้เขาก็โอเคนะเรื่องของเขาที่ว่าเขามีเหตุผลเขาบอกว่า ไอ้การดื่มเหล้าเนี่ย ภาษีเนี่ยมันจะได้แบบทำถนนทำ <laughs> GP ความสุขอะไรจะได้มันเพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่
อ๋ออันนี้ก็เหตุผลของเขานะ
แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องตับไหม้ไส้พองเลยนะ ไอ้การภาษีบุหรี่ภาษีเหล้าเนี่ยนะ
<laughs> ครับหลวงพ่อ
มันได้จริงนะ
ครับ
แต่ถ้าไปประเมินดูว่า คนเป็นโรคถุงลมโป่งพองเท่าไหร่
อืม
คนตับแข็งเท่าไหร่ โรคตับโรคไตโรค สุขภาพวัยชราดีนะพวกติดเหล้างอมแงมเนี่ย ที่วัดมานี่ เป็นศูนย์รวม แอลกอฮอลิซึม
หู
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ครับหลวงพ่อ
เราก็เห็นใจว่าเอาละเผื่อเขาจะเลิกได้
ครับหลวงพ่อ
รับไว้ก่อน แล้วก็เข้าตำราว่าพ่อแม่ ตัดหางปล่อย
หวาน
วัด
<laughs> ปล่อยหวาน
ตัดหางปล่อยวัดไง
ครับหลวงพ่อ
ไอ้เราก็เผื่อว่าเราจะแก้ได้แต่มันก็มีนะ
ครับ
อาตมาคิดว่า100 คนเนี่ย อาตมาแก้ได้สัก30อีก70แก้ไม่ได้
อุ้ยเหรอหลวงพ่อ
อีก 70มันยังกินจนตายเลย
หู70%นี่เยอะนะหลวงพ่อ
เยอะมาก
ครับ
แล้วมาตายที่วัดเนี่ย พวกกินเหล้าเนี่ย อาตมาว่าตายไม่ต่ำกว่า200 ศพแล้ว
หูย ที่วัดเนี่ยหลวงพ่อ โอ้
200 ศพ
ครับหลวงพ่อเอา
ตั้งทาง20 ปีนะ
ครับหลวงพ่อ
20 ปีเนี่ย200 ศพ
เขามันยังไงหลวงพ่อมันก็สันทำให้ลงแดงอย่างนี้เหรอ
ก็มันกินจนกระทั่งมัน อาเจียนเป็นเลือด
ว้าย
แล้วมันไม่กินข้าวอ่ะปัญหาใหญ่มันอยู่ตรงเนี้ย
ครับหลวงพ่อ
มันกิน2 วันควง3 วันควงเนี่ย
อ่าครับหลวงพ่อ
ตาย
โอ
คนขับร้ถนะ
ครับหลวงพ่อ
แหมขับรถดีทำงานดี
ฮะ
แต่มันต้องจิบอยู่ตลอดเวลา
เออ ครับหลวงพ่อ
เอาเราไม่ให้กินมันก็ใส่ขวดลิโพกระทิงแดง
อันนะ
เราก็นึกมันจิบกระทิงแดง
<laughs>
ผลที่สุด ตาย
อืมครับ
เป็นร้อยเลย
ครับหลวงพ่ออืม
เป็นร้อยเลย
และอีก30%ที่เขาหายได้ยังไงครับหลวงพ่อเขา
ก็เขาตั้งใจเลิกอ่ะ เขาตั้งใจเลิก
อ่า ครับหลวงพ่ออีกส่วนหนึ่งเขาก็ไปรักษาด้วยใช่ไหมหลวงพ่ออ่าอีก
ใช่ใช่ใช่ มันก็มีลูกพาไปรักษาบ้าง แล้วก็ไปตายที่บ้าน ทราบข่าวว่าลูก เป็นนายอำเภอเป็นปลัดอำเภอ อะไรต่างไรก็อยากให้พ่อเลิกอ่ะ พยายามพาไปรักษาไปอะไรต่ออะไร
อ๋อครับหลวงพ่อมา
ออกจากเราไปไม่กี่วันก็ไปตาย
เอ้า อย่างนั้นหมายความว่ามาอดที่
มาอดที่นี่ลงแดงไง
อ๋อ
อดแล้วมัน กระทันหันเนี่ยลงแดง
ครับ อ๋อ
ที่เขาเรียกลงแดงอ่ะ
ครับหลวงพ่อ
หักดิบ
หักดิบ
ตอนนี้มันหักเปาะเลย
ปู่ฤาษีก็บอกว่าส่วนหนึ่งก็คือเขาเนี่ยมันมีสายขาวและสายดำซึ่งสายขาวและสายดำเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับทางพุทธศาสนาอย่าเอามาเป็นส่วนเดียวกันไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อ
ตอนหลังเขากลับทำขึ้นดีขึ้น เอางี้ บางคนมันเถียงอาตมาเนี่ย มันบอกท่านไม่ใช่นักธุรกิจ ท่านไม่รู้หรอกสังคมเนี่ย มันต้องเข้าสังคม
ครับหลวงพ่อ
แล้วตัวที่นำสังคมเข้ากันได้ดีที่สุด คือกง เรา
<laughs>
เป็กสองเป็กคุยธุรกิจ
ครับ
จบได้เงินเป็นล้าน
อืม
เสียเหล้าแค่ขวดสองขวด แต่ทำไมไม่ดูรายนี้ ขับรถเป็น เสียรถเป็น ชนพันตำรวจเอก ชนภรรยาตาย ลูกสองคนกำลังเรียน เหล้าสองขวดหมด2 ล้าน
โอ้โหกลับกัน อ๋อครับหลวงพ่อ
ต้องส่งลูกเขาเรียนจนจบ
ครับหลวงพ่อ
แล้วตัวเองเนี่ยเลิกประกาศเลิกเหล้าเลย
อืม
ไม่นะแล้วเอ็มาเมื่อไม่นานนี้อีก โอ้โห ไอ้ที่เมาแล้วก็สร้างปัญหาเยอะแยะเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ทั้งผัวทั้งเมียเมาทั้งคู่
<laughs> อ่า
แล้วก็ อย่าพูดต่อเลยกลับมาว่า
ครับหลวงพ่อ
มันน่าสงสารที่ว่า เสียสตังค์ เพื่อพังสติ ทำลายสุขภาพ ก่อการทะเลาะวิวาท ภาพที่สำคัญที่สุด คือภาพลักษณ์ของความเป็นมนุษย์ชาวพุทธเนี่ย ถ้าลองไปดื่มเหล้าเมายาเมางอมแงมงอมแงมถามจริงๆอะ ภาพลักษณ์ชาวพุทธที่เดินเซเมาถือแก้วถือขวด มันน่าสรรเสริญไหมมันน่าเทิดทูนไหมมันน่ายกย่องไหม ลองคิดมุมนี้กันบ้างนะแต่คิดแบบมุมฤาษีก็คิดไปเถอะ
อืม
แต่คิดมุมพุทธบ้าง
ครับ
มุมพุทธจะต้องแลดูดี ดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนนี่ไงก็แลดูดี ดื่มน้ำแตงโมปั่นอะไรปั่น เพื่อสุขภาพ แลดูดี ไอ้นั่นเนี่ยเสียสตังค์ พังสติ ทำลายสุขภาพ สุดท้ายตัวทำลายที่เสียดายที่สุด ภาพลักษณ์ของความเป็นชาวพุทธที่สง่างาม เหลือแต่โทรม ไม่ได้เรื่อง ต้อง คิดทบทวนเปรียบเทียบระหว่างได้กับเสีย จะบอกว่าได้ภาษีไปทำนู่นทำนี่ แต่ระหว่าง ลืมคิดไปหรือเปล่า ที่ต้องเอาเงินไปรักษาที่โรงพยาบาลเท่าไหร่
อืม
ปีปีหนึ่งรักษาพวกขี้เหล้าขี้ยาเท่าไหร่ และไปก่อเรื่องก่อราว ไปทำหัวหน้าครอบครัว เมื่อเร็วๆที่ไม่ที่ชนหมูปิ้งอ่ะ
ครับครับหลวงพ่อ
เมา
เมา
ชนหมูปิ้งตายทั้งผัวทั้งเมียเลย
อืม
แล้วเขามีหัวหน้าครอบครัวเนี่ย แล้วครอบครัวเขาจะอยู่ยังไง คิดมุมได้ภาษีอะ กับมุมที่เสียค่านู่นค่านี่ จากน้ำเมาสร้างปัญหาสร้างเหตุ ร้ายๆเนี่ย หักลบกบแล้ว เหลือไม่เหลือ
อืมครับหลวงพ่อ
เหลือคือใครเหลือ ไปเหลือยี่ปัว คนขายเหล้า ผู้ผลิตเหล้า ไปเหลือพวกนั้น เหลือเจ้าสัว แต่ ประเทศชาติ จ่ายไปไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ที่เจ้าสัว เอากำไรไป แต่ทิ้งพิษร้ายไว้ให้ประเทศชาติ ก็ต้องดูมุมนี้กันบ้าง อย่าไปเอามุมนั้นมาและสอนประชาชน และประชาชนคนใดเกิดรับ ทฤษฎีฤาษี ก็ต้องระวัง ยังไงอาตมาเชื่อ 100% ทฤษฎีพระพุทธเจ้า ฝ่าจะตรัสรู้เนี่ย บำเพ็ญมาตั้งกี่ภพกี่ชาติ ไม่ทราบว่าฤาษีนี้ได้กี่ภพกี่ชาติไม่รู้ <laughs> บำเพ็ญมากี่ชาติหรือบำเพ็ญมาตั้งสัก30 ปี 40 ปี แล้วบรรลุ เป็นฤาษีขึ้นมา ก็แล้วแต่นะ คิดเอากันเอง ไม่ได้ว่ามาเชียร์ข้างพุทธเจ้าข้างเดียวหรอก เผื่อใครจะคิดอะไรดีได้ แต่คิดดีต้องขอให้ หักลบกบแล้ว เสียต้องน้อยกว่าได้
อืมครับหลวงพ่อครับ อืมอ่ะครับ หลวงพ่อครับสมัยเด็กๆอะครับหลวงพ่อผมฟังคาสเซ็ตของหลวงพ่อ เรื่องเล่า ระหว่างที่อันนี้คือจานของน้ำเปล่ากับ เหล้าแก้วเหล้า
แก้วแล้ว ไม่ใช่
<laughs> ไม่มีสุนัขเข้ามา
ตอนนั้นอาตมาเทศ
ทำไม
แรง แรงในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านเคยฟังเทปนะ
<laughs> ครับหลวงพ่อ ครับอ่าฮะ
ท่านขำอยู่สองตอน
ครับหลวงพ่อ
ตอนหนึ่งบอกจะเทศมันตรงๆเนี้ย ไอ้พวกกินเหล้ากินยาเนี่ย มันจะยิงให้ตกธรรมาสน์ ถ้าไม่ตายก็จะลุกขึ้นมาเทศต่อ
<laughs>
ในหลวงรัชกาลที่9ท่านทรงพระสวน ตอนที่มาไปเทศงานพระศพสมเด็จย่า
ครับหลวงพ่อ
ท่านก็มายืนรับสั่งตั้งนาน
อืม
บอกชอบฟังเทป ก็เสร็จทำไมรู้เนี่ยนะ
ทำไมรู้นะครับหลวงพ่ออ่าฮะก็
ปรากฏว่า ยกตัวอย่างแรง
อืม
พอเอาเหล้ากับขี้ให้หมากินเนี่ย
อืมนี่แหละ
หมาจะกินอันไหน
ใช่ใช่ใช่
เพราะแก้วไอ้เหล้านี่มันไม่มีวิตามินอะไรเหลือเลยมีแต่แอลกอฮอล์เผาผลาญ
อืม
อุจจาระเนี่ยนะ พระเจ้าตอนที่ทรมานกาย
ครับ
ก็ทรงเสวยอุจจาระประคองชีวิตอยู่พักหนึ่ง
อืม
ทดสอบ
ครับ
แล้วก็ มันยังมี ให้หมาเหมือเนี่ย มันยังกินนะ
ครับหลวงพ่อ
แล้วอย่างหนึ่งก็ยังเป็นปุ๋ยได้อยู่นะ
แต่อ่าฮะประโยชน์มี
ยังไม่มีเหล้าชนิดไหนไปใส่ต้นไม้แล้วงามปุ๊บ ยังไม่มี
<laughs> ครับหลวงพ่อครับ อย่างนี้เนี่ยครับหลวงพ่อครับแล้ว แหมจะพูดถึงว่าการตรวจสอบครับหลวงพ่อมันเราก็ตรวจสอบพวกตำหนักอะไรอย่างนี้ความเชื่ออย่างเงี้ยกันไม่ได้นอกจากว่า
โอ้ย ยุคนี้ต้องเรียกอย่างสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ว่ามันเป็นยุคเกลื่อนกลาดศาสดา
โอ้โห
ศาสดามันเกิดบ่อยจัง
อืม
ตั้งแต่อะไรล่ะ
พระศรี
พระศรีอาน
<laughs> พระศรีอานอ่า
พ่ออะไรก่อนเจ้าลัทธิอะไรนั่นน่ะ
ครับอ่าฮะครับ
พ่อปู่พ่ออะไรนั่นน่ะ
ครับอ่าฮะพระบิดา
พระบิดา
ครับครับ
แล้วก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
มาจนถึงฤาษี ยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาอีก
อืม
แต่ว่าไม่หยุดอะประเทศไทยเนี่ยนะ
ครับหลวงพ่อ
มันเป็นเมืองผุดเกิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์มีฤทธิ์มีเดช ขึ้นมาอยู่ได้เรื่อยๆเกิดขึ้นพักหนึ่งตั้งอยู่แล้วก็ดับไป จตุคามรามเทพไอ้คงไอ้ไข่ไอ้ส้มฉุนอะไรเงี้ย มันก็ไปหมด
ครับหลวงพ่อ
เรตติ้งต่ำลงต่ำลง
อืม
ไอ้ตัวอื่นก็พูดขึ้นมา
เดี๋ยวพูดขึ้นมา
เดี๋ยวตุ๊กตาพี่สาว
อืม
ตอนนี้มีอะไรอีกอย่างหนึ่ง นางไม้พี่สาว ให้หวยแม่น
<laughs>
เอาอีกแล้ว
เอามาอีกแล้วหลวงพ่อ
ไม่รู้ว่ามีอะไรต่ออะไร
อืม
เยอะแยะมันโผล่มาเรื่อยเลย ตอนนี้ โผล่อะไรอะไรไม่สนใจเท่ากับโผล่ที่ต้นไม้กับตุ๊กตาไม้สลัก ถ้าคนไทยสมองต่ำถึงกับไปพึ่งพวกนี้แล้วเนี่ย ไอ้ปริญญาด็อกเตอร์ที่เรียนกันเนี่ย
อ่า
ศาสตร์ศิลป์ที่เรียนไอ้คนร่างหลักสูตร ไอ้นี่ไม่ต้องร่างหลักสูตรเลย เกิดความเชื่อเกิดความศรัทธาเกิดความคลั่งไคล้หลงไหลแห่กันไปเป็นโอ้โห
ครับ
ตอนนี้อาตมาว่า ถ้าเปิดสมัคร
ครับ
ให้หวย
อ่าฮะ
ก็เปิดสมัครเข้ามหาลัย ไม่รู้ว่าใครจะไปสมัครทางไหนแน่น
ครับ
ทางไหนน้อย เพราะคนไทย ชอบง่ายๆมักมีองค์แปดไม่ค่อยชอบ มักง่ายในถนัดเหลือเกิน อยากรวยลมๆแรงๆมักง่าย มักมีองค์แปดต้องมีสัมมาทิฏฐิ ต้องเป็นคนเห็นชอบ ไอ้นี่ชอบไปถูต้นไม้ ชอบเห็นไม่ได้เห็นชอบ
ครับหลวงพ่อ
ชอบเห็นตัวเลข ไอ้ รถบิณฑบาตอาตมา
ครับหลวงพ่อ
แหมวันนี้มันดันออก เมื่อคืน
14
เมื่อเช้าไปบิณฑบาตเขาตอบข่าวชัดเมื่อวานทำไมไม่มา ถ่ายแม่มันออกตรงเป๊ะเลย
เป๊ะเลย14ฮะหลวงพ่อฮะ
ตรงเป๊ะเลย แล้วไอ้บ้านที่ไปเมื่อวานซืน
ครับหลวงพ่อ
สงสัยถูกเพราะมันถ่ายกันหลายคน
ครับหลวงพ่อ
ไอ้บ้านที่มาเมื่อเช้า แหมมาผิดวัน
หลวงพ่อไม่หวย
เลขทะเบียน
ครับหลวงพ่อครับ นี่
ออกตรงเป๊ะเลย
ครับ ครับหลวงพ่อครับ อย่างที่หลวงพ่อได้เทศนาธรรมแล้วครับนะฮะเหมือนกับว่าวันนี้เนี่ย ต่างประเทศเนี่ยไปนาซาที่วิ่งไปจรวดไปดาวดวงจันทร์แต่วันนี้เนี่ยเรามีนางไม้ที่ไปดวงจันทร์ก่อน <laughs> วันนี้เนี่ยความเชื่อมันหลากหลายครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้ท่านสาธุชนทุกๆคนอยากให้พึ่งจริงๆก็คือธรรมะของเรานี่แหละครับนะฮะซึ่งสามารถที่ว่าหยาดเหงื่อนี่แหละ
อัตตาหิอัตโนนาโถนี่แหละ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนดีที่สุด
สาธุครับครับ สรุปแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ